ฮะ เอาไปแล้วเหรอ อ้าว ทำไมเร็วจัง ยังไม่ทันเห็นเลยอะ น้องจะเอาทั้งตะกร้าไม่ได้นะ
Hello, Chili. <laughs> Please subscribe. Thank you.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวในฟาร์มอะไรอะ
วันนี้เรามาเที่ยวที่ Chill Out Farm
ใช่ค่ะ วันนี้ครอบครัวเรานะคะ จะมาเที่ยวที่ Chill Out Farm and Cafe นะคะนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ
ชิล
ว่ามีอะไรบ้างนะอ๋อ อันนี้ผักไว้สำหรับให้สัตว์ใช่ไหมคะ อันนี้กระต่าย กระต่ายกินอะไรเนี่ย อันนี้
กระต่ายกิน
อันนี้คืออะไรคะ
ธัญพืช
อุ้ย คุกกี้กระต่าย
คุกกี้คุกกี้ให้กระต่าย
เฮ้ย เฮ้ย เราซื้อคุกกี้ไปให้กระต่ายดีไหม แล้วก็อะไรอ่ะ
แครอท
แครอท
นี่เมล็ดทานตะวัน
เมล็ดทานตะวัน แล้ว แล้วตัวอะไรกินเมล็ดทานตะวันคะ
ลิงกับนกค่ะ
ชิว ลิงกับนกกินเมล็ดทานตะวัน
What?
What? นี่มาแล้วอ่ะ ว้าว พี่ชิว พี่ชิวต้องตั้งขวดนมขึ้นลูกน้องกินไม่ได้ เออ นี่
พอแล้วมั้งให้ตัวอื่นกินด้วย
ฮะ
ให้ตัวอื่นกินด้วยลูก
หนูต้องดึงออกสิลูก ต้องดึงให้อีกตัวหนึ่งด้วยอ่ะ นี่ อีกตัวหนึ่งได้กินนม
อ้ายกินนม กินนม
เออดูสิน้องหิวนมใหญ่เลยอ่ะ ว้าวว้าว
ไม่ระวัง
เฮ้ยระวังระวังหน่อยระวังหน่อยระวังหน่อย หูกินเก่งอ่ะ จะหมดขวดแล้ว
หนูจะตั้งชื่อมันให้ว่าเพิงนวล
ชื่ออะไรนะคะ
เพิงนวล
เพิงนวลไม่ใช่เพิงนินใช่ไหม
เพิงนวล
เพิงนวลอ่ะน้องเพิงนวล
เพราะมันขาวๆอ่ะ
เพิงนวล นี่ด้านนี้นะคะ คุณยาย คุณยาย
เต่าค่ะ
คุณยายป้อนอาหารเต่านะคะ โอ้โห เต่าตัวใหญ่
อะไรอ่ะ
ดูดิ
เฮ้ยมันมันกินก้างได้ด้วยเหรอ
อุ้ย
อืมกินได้กินได้
กัดกินแบบ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยอะ
เอ เอสเอ็มอาร์เต่ากัด
โอ้โหได้ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมอือหือ
คือคือมันกินไม่ได้มันก็จะดึงอันเนี้ย
กัดแบบนี้เลยอะโอ้โห โอ้
เอ เอส เอ็ม อาร์
เต่าชอบกินผักบุ้ง
อุ้ยหนูกลัว ตอนนี้หนูเริ่มกลัวแล้ว
ไม่เป็นนะมันไม่มี
ไปดูตัวนั้นตัวนั้นกำลังขอความช่วยเหลืออยู่ปะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
หนูไม่
เนี่ยเขากำลังขอความช่วยเหลือ ขออาหารหน่อย ขออาหารหน่อยครับ เห็นไหมขออาหารหน่อยครับ ไม่มีใครให้หมูเลยหมูเบฟเลยครับ ชิวกลัว ชิวกลัวหมูอ่ะเบฟ ชิวกลัวหมูเบฟอ่ะ
ไม่ได้กลัวแต่ไม่มีอาหาร
ไม่มีอาหารให้อ่ะ นี่คือตัวจิงโจ้แคระนะคะ เป็นม้าแคระนะคะ นี่ตัวอะไรคะชิว ลิง
จริงหรือเปล่า จริงจริง
จริงๆเขาเขากินเขากินเมล็ดทานตะวันนะรู้ป่ะ
ใช่เอาเอาเอา
ลองป้อนหน่อยไหม
เจี๊ยบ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 
มาแล้ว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  วิเขาแกะเม็ดทานตะวัน
เจี๊ยบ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 
วิ หยิบแล้วหยิบแล้ว ว้าวหยิบแล้ว เอ้ยแม่เพิ่งเคยเห็นน่ะลิงกินเมล็ดทานตะวันน่ะ
เจี๊ยบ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  Lunch time lunch time
มาแล้วมาแล้วมาอีกตัวหนึ่งละเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแกะยัง
แกะแล้ว
เฮ้ยแกะแล้วด้วยอะ กินเม็ดทานตะวันเฉยเลยอะ ยายแบบนี้อยู่กับยายไม่ได้แล้วนะลิงอะเพราะอะไรรู้ปะ ยายชอบกินเม็ดทานตะวัน มันแย่งยายกินนะยายเลี้ยงไม่ได้ละ โอเค โอ้เราจะไปให้อาหารนกนะคะ นกนะคะกินเม็ดทานตะวันเหมือนกันนี่ดูสิเลย
No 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 no
เขาจะเอาทั้งตะกร้าเลย
no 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 this one.
เขาแย่งเขาแย่งทั้งตะกร้าเลยอะทำไมเนี่ย น้องน้องจะเอาทั้งตะกร้าไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เราจะดูนะคะดูสิ นกแกะกินเม็ดทานตะวันน่ะโอ้ ดูดิ โอ้ยเสียงดังมากเลยใช่ไหม นกแก้ว นี่เราเจอแล้วนะคะ เราเจอตัวอะไรคะ กระต่ายนี่อยู่ข้างในนี้เต็มเลย นี่ นี่คืออะไรคะน้องชิว
คุกกี้กระต่าย
คุกกี้ของกระต่ายโอ้ทุกคน
อัดไปด้วยธัญพืช
กระต่ายกินคุกกี้ด้วยนะ
<laughs>
นี่เราเพิ่งรู้ว่ากระต่ายกินคุกกี้ได้ด้วย
เป็นธัญพืชอัดเม็ดนะ
น่าน่าจะใช่นะคะ
โอ้ทำไมน้องเขาดูไม่สดใสเลย
น้องเขาไปโน่นแล้วพี่ชิวนี่ไงมีหนึ่งตัว อยู่ใกล้ๆเราเลยเดี๋ยวเราจะให้ นี่กระต่ายกินคุกกี้ ฮะเอาไปแล้วเหรอ อ้าวทำไมเร็วจัง ยังไม่ทันเห็นเลยอะ อ้าวกินยังกินไหมกินไหมว้าวงามงามงาม มามามาอุ้ยเขาขออ่ะ
มามานะ
เขาขอกินนี่ กระต่ายกินคุกกี้นะคะ เห็นไหม
อุ๊ยอย่าอย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง
อุ้ยอุ้ยแย่งกันแล้ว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 
อย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง
แย่งกันใหญ่เลย
ไม่กลัว
เนี่ยชิว กระต่ายเขามีบ้านของเขาแล้วมีบันไดขึ้นด้วยนะเห็นไหมเป็นแบบสไลเดอร์เลยปะ โอ้ ตรงนี้กระต่ายเยอะเลย
กระโดด
กินไหมเนี่ย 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 มาแล้วมาแล้ว นี่ กินคุกกี้ <laughs> วันนี้น้องชิวทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โชคดีที่เขามีที่นี่เขามีที่นั่งให้เพียบเลยใช่ไหมคะ นั่งได้ตลอดทางเลย ผู้สูงอายุก็สามารถมาได้นะคะ เด็กๆก็มาได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย เรามานั่งในคาเฟ่แล้วนะคะ ตอนนี้โหน้ำสับปะรดแก้วใหญ่มาก
ใครถามจังหวัดนะคะ กรุงเทพนี่แหละค่ะ จังหวัดกรุงเทพนะคะ
ค่ะ อร่อยไหมคะ โอ้โห แก้วใหญ่เบ้อเริ่มเลย ปื้ดเดียวหมดไหม โอ้ยเป็นลม โอ้โห นี่นะคะน้ำเมลอนนะคะ ของน้องชิวมาแล้ว โอ้โห จริงๆแล้วเป็นของยายด้วยใช่ไหม คนละครึ่งใช่ไหม เพราะว่าแก้วนี้มันแก้วใหญ่มากเลยนะทุกคน ตอนนี้คือแบบสองคนนี้อิ่มมากเลยนะคะ พุงปิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันแล้วนะ
แม่ดูพุงหนูสิ
ฮะ
นี่
อยากรู้ว่ากระต่ายกินอะไร
ต้องมาที่ Chill Out Farm and Cafe
ใช่ แล้วทุกคนจะรู้ว่ากระต่ายไม่ได้กินแค่แครอทอย่างเดียวนะคะทุกคน
กิน กิน คุกกี้กระต่าย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย